เห็นแล้ว เห็นปะ
เฮ้ยอหย่างของเจ้าอ่ะ โอ้ ผ้าคลุมหัวสีขาว
กระป่าคุบส่ง
มึงรู้มาว่ากูเป็นลูกใคร กูลูกประยุทธ์จันทร์โอชานะเว้ย
และนั่นก็เป็นลูกประยุทธ์จันทร์โอชาสิ จับเยโรลีนี่โยนไปซะ
เออเออเออ
หรือแกเป็นโลลีคอนกันวะ ไอ้ชาติ ถ้านายไม่ฟังฉัน เดี๋ยวฉันไปฟ้องประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ
ทราบไหมครับ
อ่ะอ่ะอ่ะอย่า อย่านะ
มาแต่แกเนี่ยไม่ปวดขี้สักทีเหรอ
ฉันจะทนขี้ให้ครบ1 เดือนให้ดู
เหรอพยายามเข้านะ
นายจะทนขี้ไป1 เดือนจริงๆเหรอ นี่นายเก่งจริงๆนะเนี่ย
อย่ายุ่งไม่เข้าเรื่องนะ
อ๋อ
ฉันจะต้องทนขี้ไปให้ได้ ละมัง
เอ๋นายจะไม่เยี่ยวลากกางเกงก่อนเหรอบาย
เดี๋ยวก่อน
เฮ้นายจะกินขี้ที่อยู่นี่จริงๆเหรอ
จะชอบขี้นะ จับจับจับหมดนั่นกินขี้หมดเลยล่ะ
เขากินขี้หนูหมดเลยเหรอ อ๋อเขาเป็นคนกินขี้จริงๆเหรอ
มันเอากระทิงฉันไปซ่อนไว้อะ
ฉันจะไปเอาคืนมาให้นะกระทิงนะ
อะไรนะ
ถ้าอยากได้กระทิงคืนก็มาเป็นลูกน้องฉันสิ
แกนั่นมันเหี้ยจริงๆนะเนี่ย
หยุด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 แม่หยุดแม่เฮ้ยหยุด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 เดี๋ยวกูยิงแน่
นี่แน่
เฮ้ยสนใจกูแน่มึงได้ยินกูวะเนี่ยบักห่าน่ะไม่ยิงเด็กหน่อยวะเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
อะ แล้วมึงเสียดายขี่ก้อนนี่มึงก็อยากขยับเดี๋ยวกูยิงแตกใส่ติ้งแตกเลยเด้ มึงได้ยินกูว่า ผมมีเป็นตัวตรงไงคุณซื่อๆคุณจงอ่านมันไปเลยอย่าสนใจชีวิตผมอ่านมันเลย
เออกูรู้จักก้อนฉี่มึงอย่างนี้อยู่หรอก ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวจะ
อ่านให้ดู เยี่ยมตัวใจไหมรับหมัดดีๆนะ อย่าวิ่งนะอยู่เดี๋ยวนี้ บอกว่าฉันจะยิงนะระวังตูด อย่ามาทิ่มตูดมาฟิน ติดตามตอนต่อไปในพรุ่งนี้นะครับผมจากช่องดีเจยูเอฟ